ในแต่ละปีเรามีบัณฑิตจบปริญญาตรีสายสามัญสองแสนกว่าคน แต่มีงานรองรับเพียง สำหรับสายอาชีวะมีงานดีๆรออยู่อีกเพียบ เรียนอาชีวะดีจบแล้วได้งานทันที
ความเจริญก้าวหน้าของโลกปัจจุบันเป็นยุคของการแข่งขัน การขับเคลื่อนเศรษฐกิจเป็นเสมือนสร้างความมั่นคงให้นานาประเทศ ท่ามกลางการแข่งขันในกระบวนการผลิตที่ทันสมัย และแข่งขันด้วยเทคโนโลยีอันล้ำยุค แรงงานที่มีคุณภาพจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่จะนำไปสู่เป้าหมาย ในการพัฒนาอุตสาหกรรมทุกประเภท การพัฒนากำลังคนที่มีทักษะฝีมือได้มาตรฐาน มีสมรรถนะที่ตอบสนองต่อตลาดแรงงาน จึงจำเป็นอย่างยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบัน สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จึงบริหารจัดการอาชีวศึกษาให้มีความหลากหลาย เหมาะสม เพื่อเพิ่มโอกาสในการศึกษาด้านวิชาชีพสำหรับประชาชนวัยเรียน และวัยทำงานตามความถนัด และความสนใจในการเข้าถึงการศึกษาอาชีวศึกษาได้ง่ายมากขึ้น กรอบกับรัฐบาลโดยกระทรวงศึกษาธิการให้ความสำคัญกับการจัดการอาชีวศึกษา เพื่อต้องการให้นักเรียนสนใจวิชาชีพมากขึ้น เมื่อเรียนจบแล้วสามารถทำงานได้ทันที ด้วยการขยายวิธีการและกลุ่มเป้าหมาย เพื่อเพิ่มโอกาสให้สามารถเข้าสู่ระบบการจัดการอาชีวศึกษาได้อย่างชัดเจน ทั่วถึงและรวดเร็วขึ้น เป็นทางเลือกสำหรับผู้เรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่มีความประสงค์จะเรียนควบคู่กันไป ทั้งสายสามัญและสายวิชาชีพ เมื่อเรียนครบหลักสูตร ผู้เรียนสามารถจบหลักสูตรการศึกษาทั้งหลักสูตรมัธยมศึกษา และหลักสูตรอาชีวศึกษาไปพร้อมๆกัน ด้วยความร่วมมือระหว่างวิทยาลัยการอาชีพสองกับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบห้า จังหวัดแพร่ วิทยาลัยการอาชีพสองและโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ได้มีเจตนารมณ์ร่วมกัน ภายใต้การจัดการเรียนการสอน หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ให้กับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โครงการเรียนร่วมหลักสูตรอาชีวศึกษา และมัธยมศึกษาตอนปลาย จึงเป็นนกลไกในการขับเคลื่อนที่สำคัญ โดยยึดมั่น และนำนโยบายของรัฐบาลมาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินการบริหารจัดการด้านอาชีวศึกษา ให้มีความหลากหลาย เหมาะสม เพิ่มโอกาสในการศึกษาด้านวิชาชีพ สามารถผลิตกำลังคนที่มีทักษะฝีมือที่ได้มาตรฐาน ที่จะสามารถผลักดันประเทศให้เดินหน้าอย่างยั่งยืน สมดังเจตนารมณ์ของรัฐบาลที่ต้องการให้ผู้เรียนอาชีวศึกษาคือผู้ทรงคุณค่าของสังคมอย่างแท้จริงต่อไป